ขายไม่ออกของปปี
ไม่มีคนเข้ามาดูเลยอ่ะ
มันยังไม่เด้งเลย ออกมาแล้วนี่ไง
Hi
พันกว่าบาทพันกว่าคนมีคนบอกว่าไม่มีคนดู
Hi Hi
ตอแหลไง
1,200 Hi จุดจุดจุด Hi แบบปีไลฟ์ Hi
พ่อซื้อเน็ตเหรอ
พี่ออฟ Hi
โอ้ตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์ของ AIS อะค่ะออฟเขาก็เลยดูมีอินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ว่ารับบริจาค
ว้าวโอ้ยง่วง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 
แบบนี้อ่ะ
โอ้ยอย่าด้วย Hi
<laughs> หาย
so cute Hi
เขิน
อันยอง Hi
ไม่มีใครคุยเรื่องอื่นนอกจากไฮเลยเหรอ
จริง
บาปี Hi กัน Hi
กัน
สวัสดีค่ะ Hi
มานี่เขาอยากอยู่แบบนี้
เอ้ย
เอามา
หล่อยา 2,000 คนแล้วครับไปละ
เอ้า
เนี่ย
เน็ตเพราะ AIS ไม่คนบอก
หน้ามันแดงเนาะ
ถามหน่อยสิว่าเขารู้ยังว่าดูเขาดูโฆษณากันยังอัปเดต
ดูโฆษณา AIS หรือยังครับ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
คิ้วยังกับเรือยอชต์
คิวเลยกัน
น่ารัก
อันยองว้าวคิดถึง แว่นเด่นมาก
เอ้ยทำน่ารัก เอ้ยน่ารักนี่อะไรกันแกเลยน่ารัก เออจริงกันเลยน่ารักเอ้ยทำหน้าเผลอทำหน้าเผลอเฮ้ยกูเป็นหัวละ
ชอบขืนใจตัวเล็กเหรอขืนใจมั้ง ตั้งแต่เมื่อวาน
น่ารัก นิ่งด้วยวันนี้นิ่งด้วย วันนี้มาแนวนิ่งว่ะไม่แบบอึดอัดอะไรเลย
คิวเข้มจัง โอ้น้ำเหลือ
แกล้งละ โอ๊ยเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยปิดหน้าปิดตาปิดหน้าปิดตา
มันแกล้งกันเรา
ปิดหน้าปิดตานะครับดูนะครับคนนี้เขาปิดหน้าปิดตาแล้วครับ ดูนะครับว้าวว้าวว้าว ว้าว
เป็นไรเหรอ
เหมือนพวก
อย่าอะไรมาก อย่าอะไรมาก
หน้ามันเหมือนพี่เป๊กไหมครับ หน้ามันเหมือนพี่เป๊กไหมครับ
เป็นไรเหรอเราอะ
เหมือนไหมครับเหมือนกดหนึ่ง
#AIS Live 2360
ปปีมันเกินเวลาที่แบบปีจะไลแล้ว
นี่เท่าไหร่แล้วอะ
3 นาทีแล้ว
โอเคโอเค3 นาทีครึ่งไปละ
มันเป็นเรื่องของคนคูลจริงๆ
เอาสิมึงเอาสิ โอ้ยเก่งจังเลย น้ำพอให้กินแค่นี้นี่นะร้านนี้ให้กินแค่นี้นะครับ
โอ้ยรีวิวกินน้ำได้อีก
ครับผม
เน็ตไอดอลมาก
ขนาดนี้ใช้เน็ตไปแล้ว
เติมเน็ตให้หน่อยบอกสิ กดหนึ่งอะไรกันวะ
กดหนึ่งกันทำไมหรอ
ก็นั่งเหมือนเป๊กไงการนั่งเหมือนเป๊กกดหนึ่ง เอาละครับผม เหมือนมากเลยนะครับคุณดูนะครับว้าวโอ้ยแม่คุณ
แม่คุณ เขียนคำว่าแม่คุณ เขียนคำว่าแม่คุณ
ไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่หูจับ